สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ไปเจอ คลิป วิดีโอ ใน YouTube ตัวหนึ่งเขาบอกว่า ใช้ด้ามต่อแปลงลูกกลิ้ง นะครับ นี่ มาทำเป็นเสา เสากลางเต็นท์ได้ นะครับ หาซื้อได้ที่ ไทยวัสดุ ซึ่งเห็นแล้วก็ โอเคนะครับเพราะว่า มันต้นทุนถูก นะครับเราซื้อ ต้นหนึ่งก็ร้อยสองร้อยอันนี้ แค่ แปดสิบแปดบาท นะครับ เขาบอกว่า <coughs> ต่อออกมาแล้วเนี่ย มันจะยาวสองเมตรนะครับ ยืดได้ นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหม นะครับมันก็โอเค <coughs> ทีนี้เราจะทำยังไง จะเห็นว่าไอ้ตัวหัวมันเนี่ย ถอดได้ นะครับ มันถอดได้ <coughs> มันถอดได้เราก็ แค่ไปหาซื้อน็อตมานะครับน็อตเนี่ย สองตัว นะครับใส่ในหัวเข้าไป นะครับ <coughs> เดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับว่าว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า ซื้อน็อตเนี่ย มันเข้าได้พอดี นะครับ นี่ ผมก็จะลองดูหรือว่ามันเข้าได้พอดีไหม นะครับ นะครับแล้วก็ใช้แหวนรองมันนิดนึง นะครับ
เบิร์ด แม่รู้แล้วเย็นนี้กินอะไร ผัดไทย ไม่ต้องใครให้เส้นกับน้ำอ่ะ
ไม่รู้แม่เมื่อวานพ่อเขาลงอย่างเลย แล้วก็มีขนมมากล่อง
อะไรนะ
แล้วก็มีขนมมากล่อง
ถุงอะไรนะ
เนี่ยครับผม ไอ้ตรงนี้เราเอามาคล้องกับสายของ ผ้ากางเต็นท์นะครับที่เป็นห่วง แล้วเราก็ใส่เข้าไป <coughs> ลองดูนะครับ นี่ได้แล้วลงทุนยังไม่ถึงร้อยบาทเลย นะครับ ถ้าใครกลัวว่ามันจะรูดก็ ซื้อที่ข้อรัด นะครับ มาใส่ ป้องกันมันรูดลงก็ได้นะครับมันรูดลงนี้ก็ได้